สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวย ประจำวันศุกร์ที่ ห้า เดือน สาม พศหกสี่ นะคะ สูตรของแอดมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง สูตรนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ก็จะมี สมาชิกในห้อง ใครได้สูตรดีๆ เด็ดๆ ก็มาช่วยกันวางในห้องนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ รอบที่ สี่สิบแปด นะคะ ปัจจุบันนี้คือรอบที่ สี่สิบแปด ออก แปดศูนย์สามสองเก้า เราก็เอาผลที่ได้ไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งของแอดเท่านั้นนะคะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งก็จะลิงก์ลิงก์ไปให้เชื่อมไปให้ทั้ง สิบสอง สูตรเลย เราก็จะเช็คได้อย่างรวดเร็วนะคะ ว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะคะ รอบที่ สี่สิบแปด ออก แปดศูนย์สามสองเก้า เราก็เอาไปพิมพ์ รอบที่ สี่สิบแปด นะคะ พิมพ์ให้ถูกรอบนะคะ รอบที่ สี่สิบแปด ออก ออกเมื่อกี้คือ แปดศูนย์สามสองเก้า แปด สอง สาม ศูนย์ เก้า นะคะ ขอทำสี ดำก่อนนะคะ เราจะเช็คย้อนขึ้นไปนะคะว่าจะเข้ากี่รอบ รอบที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ออก หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ รอบที่ สี่สิบหก ออก สามสามเก้าแปดเก้า สาม สาม เก้า แปด เก้า รอบที่ สี่สิบห้า ออก สองหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ รอบที่ สี่สิบสี่ ออก แปดหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด รอบที่ สี่สิบสาม ออก แปดเจ็ดสองสองสาม แปด เจ็ด สอง สอง สาม คอมเมนต์ได้นะคะว่ามันตัวเล็กตัวใหญ่ยังไงนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ใครสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้ามันตัวเล็กตัวใหญ่หรือพูดเบาพูดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาไว้ปรับปรุงครั้งต่อๆไป นะคะมาดูกัน นี่คือสูตรที่ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งเราก็เช็ค สูตรที่หนึ่งก่อนว่า จะเข้าหรือจะหลุดเท่าไหร่ เราจะเช็คย้อนขึ้นไป ย้อนกลับขึ้นไปให้ได้สามรอบติดแล้วค่อยลงทุนนะคะ สูตรที่หนึ่ง มาเช็คกันเลย คำนวณแล้ว นะ สูตรที่หนึ่งนี้จะใช้ สูตรที่หนึ่งจะใช้ นะคะ ใช้ นะคะ เดี๋ยวแอดมาก่อน สูตรที่หนึ่งนี้นะคะคำนวณแล้วจะได้หนึ่งนะคะใครอยากรู้ละเอียดว่าแต่ละสูตรใช้หลักไหนคำนวณอะไรบวกยังไงนะคะก็ไปดูที่คลิปย้อนหลังได้หรือไม่ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยแอดมีสูตรแบบทำมือแบบจดให้ให้ด้วยสำหรับคนที่ไม่ถนัดที่จะใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์นะคะก็คำนวณแบบจดก็ได้ใช้สมุดจดคำนวณเลยก็ได้นะแต่ถ้าใครสะดวกโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตนี่ก็จะเช็คได้อย่างรวดเร็วนะคะว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดแล้วก็จะเช็คได้ทันเวลา นะคะคำนวณแล้วได้หนึ่งนะคะเราก็จะนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะหนึ่งแล้วก็นับเพิ่มเป็นหนึ่งแล้วก็ สองนะคะคำนวณนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนได้สอง ต่อไป คำนวณแล้วได้ นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ นะคะแอดเอาออกก่อน แบบนี้จะ คำนวณยาก คำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ ห้านะคะคำนวณแล้วได้ห้าคือเรานับเพิ่มเราคำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ คำนวณให้ได้ห้าจำนวน ก็ เช็คดูรอบที่สี่สิบแปดออกแปด สอง สาม ศูนย์ เก้า สองเข้าไหมคะเข้านะคะทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางนะคะ สีแดงทำสีแดง สามเข้าไหมคะสามเข้านะคะสามเข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง เราจะเช็คย้อนกลับขึ้นไปศูนย์เข้าไหมคะไม่เข้าเก้าไม่เข้าเราจะเช็คย้อนกลับขึ้นไปนะคะคำนวณแล้วได้สิบสองเอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนับเพิ่มเป็นสองแล้วก็ สาม นะสี่ นะคะเดี๋ยวนะคะ สามแล้วก็สี่ สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ก็เช็คดูสูตรไหนเข้าบ้างสอง สาม สี่ ห้า หก สี่เข้าไหมคะสี่เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง ศูนย์เข้าไหมคะศูนย์ไม่เข้าหนึ่งเข้าไหมคะไม่เข้าสี่เข้าไหมคะเข้าแต่ว่ามันไม่สีแดงเราจะเล็งแถวสีแดงไว้นะคะ ต่อไปรอบที่สี่สิบหกเอารอบที่สี่สิบห้ามาคำนวณคำนวณแล้วได้สามนะคะก็นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะสามแล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมาดูกันซิรอบนี้ รอบนี้ นะคะรอบนี้คือ รอบที่สี่สิบหกออกสาม สาม เก้า แปด เก้า สามเข้าไหมคะเข้านะคะทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง ต่อไปรอบที่สี่สิบห้าเอารอบที่สี่สิบสี่มาคำนวณคำนวณแล้วได้แปดนะคะได้แปดแล้วก็นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ แปดแล้ว ก็นับเพิ่มเป็นแปดแล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ มาเช็คดู รอบที่สี่สิบห้าออกสอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่งเข้าไหมคะ หนึ่งเข้านะคะตัวนี้เข้าทำสีแดงไว้เราจะเล็งแถวสีแดงไว้อย่างเดียวเลยนะคะ ต่อไปรอบที่สี่สิบสี่รอบที่สี่สิบสามมาคำนวณคำนวณแล้วได้สิบเอาแค่หลักหน่วยก็คือศูนย์นะเพิ่มเป็นศูนย์แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ รอบที่สี่สิบสี่ออกแปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่งเข้านะคะ หนึ่งเข้าทำสีแดงไว้นะคะเข้าเยอะแล้วนะคะสูตรนี้ เข้าเยอะแล้ว ทำสีแดงไว้นะคะ ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางยังได้อีกนะคะรอบที่สี่สิบสองยังได้อีกนะลองเช็ครอบที่สี่สิบสองออกอะไรนะคะ รอบที่สี่สิบสองออกสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็พิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้น สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์นะคะรอบนี้ นะคะคำนวณแล้วได้เก้านับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนเก้าแล้วก็ เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ รอบที่สี่สิบสามออกแปด เจ็ด สอง สอง สาม เจ็ดไม่เข้านะคะแปลว่าสูตรที่หนึ่งเข้าตั้งแต่รอบที่สี่สิบสี่จนถึงรอบที่สี่สิบแปดนะคะเข้าห้ารอบแล้วห้ารอบแล้ว ก็ลงทุนได้เลยรอบที่สี่สิบเก้านะคะทีนี้รอบที่สี่สิบเก้าเอารอบที่สี่สิบแปดมาคำนวณ คำนวณแล้วได้สิบเอ็ดนะคะใครอยากรู้ละเอียดว่าสูตรนี้ใช้หลักไหนบวกกันก็เข้าไปดูที่ คลิปย้อนหลังเก่าๆของแอดได้นะคะหรือไม่ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มไปเอาสูตรได้เลย คำนวณแล้วได้สิบเอ็ดเอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะเพิ่มเป็นสอง สาม สี่ ห้านะคะ ก็รอลุ้นรอบที่สี่สิบเก้านะคะว่าจะเข้าสองตัวบน รูดหน้าแล้วมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี้ไหมนะคะห้าตัวนี้เอาไปรูดนะคะสูตรของแอดเป็นสายรูดนะคะก็เอาไปรูดห้าตัวนี้เอาไปรูดก็จะใช้ก็จะได้ห้าสิบตัวถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทก็จะใช้ทุนห้าสิบบาทยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบนะคะโดยส่วนมากบางทีก็เก้าสิบสองแต่ปกติส่วนมากก็เก้าสิบบาท ก็ทุนห้าสิบกำไรก็คือเอา เอาเก้าสิบลบทุนห้าสิบกำไรสี่สิบบาทนะคะกำไรสี่สิบบาทต่อการลงทุนหนึ่งครั้งตัวละหนึ่งบาทนะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เราลุ้นรอบที่สี่สิบเก้านะคะนี่คือสูตรที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตกลับเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าจะได้เห็นสูตรชัดๆแอดมีอยู่ด้วยกันสิบสองสูตรนะคะก็จะเช็คแบบนี้จนถึงสิบสองสูตรซึ่งบางครั้งก็เข้าหลายสูตรพร้อมกันแล้วบางทีก็เข้าทีละหลักก็คือสูตรนี้เข้าเข้ารูดหน้าอีกสูตรนึงเข้ารูดหลังนะคะ แต่บางทีก็ สูตรเดียวก็เข้าหลายหลักก็มีนะคะเราก็มาเลือกเอาถ้ามันเข้าหลายสูตรเราชอบสูตรไหนเราก็เลือกเอาวัดดวงเอานะคะถ้ามันเข้าหลายสูตรก็วัดดวงเลยนะคะการลงทุนก็คือมีความเสี่ยงทุกอย่างการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ทีนี้แอดมาลงคลิปให้ดูเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางในการลงทุนครั้งต่อๆไปพอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่าเซเว่นในแต่ละวันนะคะเล่นแบบมีสตินะคะแอดแนะนำว่าเล่นไม่ควรเกินนะคะสำหรับคนที่มีทุนน้อยไม่ควรเกิน ตัวละห้าบาทต่อครั้งนะคะแอดแนะนำส่วนมากแอดจะลงทุนตัวละบาทสองบาทก็พอเพราะว่าเราได้น้อยๆแต่ได้นานๆแล้วทีนี้ถ้ามันหลุดเราก็จะตามทันตามทุนทันนะแต่ว่าถ้าเราลงทุนเยอะทีนี้การตามทุนก็จะตามยากตามทุนยากสำหรับคนที่มีทุนน้อยแต่ว่าถ้าใครมีทุนมากก็ไม่มีปัญหานะคะก็ อยากให้ทุกคนนะได้เป็นแนวทางในการลงทุนนะคะ มาดูกันเลยรอบที่สี่สิบเก้าออกหรือยังรอบที่สี่สิบเก้า รอบที่สี่สิบเก้าออกแล้วออกหกสองสองห้าห้านะคะก็มาพิมพ์ลงในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ออกหก สอง สอง ห้า ห้านะคะก็ทำสีดำไว้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้เช็คสูตรนี้นะคะทำสีดำไว้มาดูที่นี้ ได้ไหมคะเราลงทุนที่สองตัวบนรูดหน้านะคะมีสองไหมอ่ะมีสองนะคะเราคำนวณได้สิบเอ็ดเอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนับเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ออกรอบที่สี่สิบเก้าออกหก สอง สอง ห้า ห้า สองเข้านะคะเราก็ได้นะคะการลงทุน ก็มีความเสี่ยงนั่นแหละค่ะที่แอดเคยพูดประจำนะคะ ก็เสี่ยงวัดดวงนะคะ ก็สูตรนี้สูตรที่หนึ่งเข้าคือจะเช็คแบบนี้จนถึงสิบสองสูตรว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างนะคะ ก็เช็คแบบนี้ไปนะคะตอนนี้สูตรที่หนึ่งเข้าอยู่นะคะเข้าสอง สี่ หกรอบแล้ว ทีนี้รอบที่ห้าสิบนะคะรอบที่ห้าสิบคำนวณแล้วได้แปดเราก็จะนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ แปดแล้วก็ เก้า นะคะเก้าแล้วก็ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะรอลุ้นรอบที่ห้าสิบว่าจะเข้าสองตัวบนรูดหน้าแล้วจะมี แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองหรือเปล่านะคะเข้าห้ารอบแล้วเข้าสอง สี่ หกรอบนะคะเข้าหกรอบแล้วห้องรวยนะคะเข้าสองตัวบนรูดหน้าอันนี้คือสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะแอดยังไม่ได้เช็คถึงสิบสองสูตรเลยก็ ก็แอดก็จะลงคลิปสูตรนี้ก่อนสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวสูตรอื่นถ้าเข้าเดี๋ยวแอดจะมาลงคลิปต่อๆไปให้ดูนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ